Healing Mind Podcast ที่ใดมีรักที่นั่นมีชีวิตเป็นคำกล่าวของมหาบุรุษมหาตมะ คานธี นักต่อสู้แบบอหิงสาที่ใช้สันติวิธีในการขับไล่ผู้ลุกลาน และยังเป็นที่หลอมรวมจิตใจของคนอินเดียให้เป็นเนื้อเดียวกัน เรื่องราวของท่านน่าสนใจเป็นอย่างมากครับ มาติดตามเรื่องราวของท่านกับ Healing Mind Podcast ชื่อเดิมของมหาตมะ คานธีนะครับก็คือเด็กชายโมฮันดาส คาดามจันคานธี ท่านเกิดเมื่อวันที่ สอง ตุลาคม ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเก้า ในเมืองเล็กๆครับ ชื่อเมืองขัตติยวาสเขตสุธามาปูรี แคว้นบอมเบย์ เป็นชาวฮินดูครับในตระกูลแพทย์ เด็กชายโมฮันดาส คาดามจันคานธีนะครับเขาเป็นลูกคนสุดท้องของพี่น้องทั้งหมด สี่ คนด้วยกัน บิดาของโมฮันดาส คาดามจันคานธีก็ชื่อนายกรมจันคานธี ส่วนมารดาชื่อนางปุตลีไป ชีวิตในวัยเด็กนะครับ ท่านได้รับการปลูกฝังให้เป็นคนที่มีวินัย แล้วก็การอุทิศตนตามหลักศาสนาอย่างเคร่งครัดมาตั้งแต่เยาว์วัยเลยทีเดียวครับ มารดาของท่านเป็นผู้ที่เคร่งในศาสนามาก แล้วก็มักจะถือศีลอดอาหารเป็นเวลานานๆอยู่บ่อยๆครั้ง แต่กระนั้นครับครอบครัวของเขาก็มักจะโดนถูกเหยียดหยามจากคนที่มีวรรณะสูงกว่าอยู่เสมอ เพราะว่าวรรณะแพทย์ของเขานะครับไม่ใช่วรรณะชั้นสูงสักเท่าไหร่นัก ทำให้เขาเกลียดการแบ่งชนชั้นวรรณะเป็นอย่างมาก นี่คือจุดเริ่มต้นนะครับที่เห็นว่าคานธีเนี่ยท่านไม่ค่อยนิยมการแบ่งชนชั้นวรรณะสักเท่าไหร่นัก เนื่องจากว่าคานธีเป็นลูกคนเล็กนะครับ ก็จึงมักที่จะถูกตามใจมาก ทำให้เขาเนี่ยเป็นเด็กที่ค่อนข้างมีนิสัยออกไปทางเกเร ครั้งหนึ่งครับคานธีก็ได้ขโมยเงินบิดาเพื่อที่จะไปซื้อบุหรี่ ก็คงตามประสาเด็กๆใช่ไหมฮะ แน่นอนครับการขโมยเงินของบิดาไปซื้อบุหรี่ในครั้งนี้นะครับ เขากลัวมากที่จะถูกดุด่า เพราะว่าบิดาของคานธีเนี่ยนะครับเป็นคนที่ดุมากๆ เขาจึงเข้าไปสารภาพกับบิดาของเขานะครับปรากฏว่าแทนที่บิดาจะดุด่าแล้วก็ทำร้าย กลับไม่เป็นอย่างนั้นครับ บิดาของคานธีเดินเข้ามาสวมกอดคานธีแล้วก็ร้องไห้ด้วยความซาบซึ้งในความดีแล้วก็ความกล้าหาญของคานธี ถือว่าเป็นน้ำตาแห่งความรักที่บิดาได้มอบให้คานธี มันเปรียบเสมือนน้ำตาที่ชำระสิ่งที่ไม่ดีออกไปจากตัวของคานธี คานธีได้เล่าถึงเหตุการณ์ในครั้งนั้นนะครับว่าสำหรับตัวข้าพเจ้าเองนั้นเหตุการณ์ครั้งนั้นเป็นเสมือนหนึ่งบทเรียน อันเป็นเนื้อหนังแห่งหลักอสิงหธรรม ในตอนเยาว์วัยนั้น ข้าพเจ้ารู้สึกเพียงแต่ว่ามันเป็นความรักที่บิดามีต่อบุตรเพียงเท่านั้น แต่ในขณะนี้ข้าพเจ้าขนานนามมันไว้ทีเดียวว่าเป็นอสิงหธรรมอันบริสุทธิ์ผุดผ่อง ในเมื่ออสิงหธรรมแสดงตัวออกมาให้ปรากฏอย่างกว้างขวางและครอบคลุมเช่นนี้ ใครเล่าจะรอดพ้นไปได้ อานุภาพของอสิงหธรรมอันครอบคลุมเช่นนี้ ยากยิ่งที่จะผู้หนึ่งผู้ใดจะอนุมานได้ ไม่น่าเชื่อใช่ไหมครับว่าความรักจากบิดาที่มาโอบกอดคานธีให้เกิดการสั่นสะเทือนในจิตใจของคานธีได้อย่างมากมายมหาศาลจนขจัดสิ่งที่ไม่ดีออกไปจากคานธีได้นับตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาและทำให้คานธีได้เข้าใจหลักของอสิงหธรรมในตั้งแต่วัยเด็กนั้นนะครับคานธีได้รับการปลูกฝังแบบอย่างของความเป็นคนที่มีวินัยและก็การอุทิศตนอย่างเคร่งครัดมารดาของคานธีเป็นคนที่เคร่งในศาสนาเป็นอย่างมากครับแล้วก็มักจะถือศีลอดอาหารเป็นเวลานานอยู่เนืองๆเลยครับครั้งหนึ่งครับในฤดูฝนนางก็ปฏิญาณตนว่าจะไม่กินอะไรเลยจนกว่าพระอาทิตย์จะขึ้นในตอนนั้นคานธีเฝ้ามองมารดาอยู่ทางหน้าต่างเขาต้องการที่จะให้มารดาได้กินอาหารเพราะเขาคิดว่ามารดากำลังหิวแต่มารดาก็บอกกับเขาว่าไม่ต้องเป็นห่วงท่านสบายดีทุกอย่างถ้าหากพระเป็นเจ้าไม่ต้องการให้ท่านกินในวันนี้ท่านก็จะไม่กินภาพเช่นนี้ทำให้คานธีรู้สึกศรัทธาความเคร่งในศาสนาของแม่แต่ก็ยังไม่พร้อมที่จะทำตามวิธีแบบนี้ช่วงการใช้ชีวิตในวัยเด็กของคานธีนั้นนะครับท่านก็ได้รับอิทธิพลส่วนดีมาจากบิดาของท่านแล้วก็มารดาของท่านอย่างมากเลยทีเดียวฮะโดยอุปนิสัยส่วนตัวของคานธีเองก็เป็นเด็กที่ใฝ่ดีด้วยตัวเองมาไม่ใช่น้อยเลยมีเรื่องเล่าอยู่ว่าครั้งหนึ่งในวัยเด็กของคานธีเนี่ยมีเพื่อนวัยเด็กของเขานะครับได้ชักชวนให้คานธีได้กินเนื้อสัตว์ซึ่งเขาก็ทำตามฮะแต่เมื่อเขาได้กินเนื้อสัตว์ครั้งใดเขาจะต้องโกหกพ่อแม่ทุกครั้งครับว่า วันนี้ไม่หิววันนี้ท้องไม่ดีเป็นอย่างนี้ทุกครั้งเพราะเขาได้อิ่มจากการทานเนื้อสัตว์เสียแล้วและคานธีก็ยังต้องคอยปิดบังไม่ให้พ่อแม่รู้ว่าเขากินเนื้อสัตว์เหตุผลก็เป็นเพราะว่าศาสนาฮินดูนั้นนะครับห้ามกินเนื้อสัตว์ถือว่าเป็นบาป คานธีได้เล่าถึงเหตุการณ์ในครั้งนั้นว่าข้าพเจ้าก็ให้อดรู้สึกช้ำชอกใจไม่ได้ข้าพเจ้ารู้สึกสลดใจที่ต้องมากล่าวคำเท็จต่อหน้าคุณแม่ผู้บังเกิดเกล้าการพูดเท็จและใช้เล่ห์เหลี่ยมกับพ่อแม่นั้นมันเลวเสียยิ่งกว่าการรับประทานเนื้อสัตว์คานธีจึงได้ตัดสินใจเด็ดขาดครับว่าตราบใดที่คุณพ่อคุณแม่ยังมีชีวิตอยู่ตราบนั้นเราจะไม่รับประทานเนื้อสัตว์ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาครับคานธีจึงเลิกรับประทานเนื้อสัตว์ได้สำเร็จด้วยจิตใจที่เป็นกุศลของคานธีเองนะครับที่ตั้งใจจะไม่พูดปดและหลอกลวงพ่อแม่คานธีก็ได้มีโอกาสสัมผัสธรรมะตั้งแต่เขายังเป็นเด็กเนื่องจากพ่อของเขาชอบที่จะสนทนากับนักบวชทุกนิกายนักบวชเหล่านั้นมักจะแวะมาเยี่ยมพ่อของเขาที่บ้านอยู่เสมอทำให้คานธีได้รับฟังคำสอนซึ่งเป็นกลอนชนิดหกบาทอยู่ตอนหนึ่งเป็นกลอนที่มีเนื้อหาธรรมะที่ทำให้เกิดความซาบซึ้งใจแก่คานธีเป็นอย่างมากคุณผู้ฟังสงสัยใช่ไหมครับว่าเนื้อหาสาระของกลอนบทนี้สื่อสารอะไรให้คานธีได้เข้าใจเดี๋ยวไปฟังกันต่อนะครับ คำกลอนดังกล่าวนะครับก็มีเนื้อหาสาระสำคัญที่สอนคนไม่ให้สนองความชั่วด้วยความชั่วแต่กลับสอนให้คนสนองความชั่วด้วยความดีสาระสำคัญของกลอนนี้แหละครับที่กระแทกเข้าไปในหัวใจของคานธีเป็นอย่างมากซึ่งคำกลอนดังกล่าวนี้แหละครับได้กลายมาเป็นหลักธรรมประจำชีวิตแล้วก็มีอิทธิพลเหนือจิตใจของท่านคานธีเป็นเสมอมาท่านกลายเป็นผู้ปรารถนาดีและสร้างแต่ความดีให้แก่ฝ่ายที่ไม่หวังดีต่อท่านท่านได้เอาหลักธรรมประจำใจข้อนั้นมาใช้อย่างนับครั้งไม่ถ้วนเลยถ้าเป็นบุคคลทั่วไปใครร้ายมาเราก็จะร้ายตอบใช่ไหมฮะแต่คานธีไม่คิดเช่นนั้นครับท่านใช้ความดีเอาชนะความไม่ดีต่อมาเมื่อคานธีเป็นหนุ่มท่านก็ได้แต่งงานตั้งแต่อายุสิบสามปีคานธีเป็นสามีที่ค่อนข้างขี้หึงแล้วก็ชอบแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของภรรยาของคานธีมีชื่อว่าคาสตวาซึ่งเป็นคนที่มีอิทธิพลต่อคานธีมากพอๆกับบิดาของคานธีเลยทีเดียวเหตุการณ์ต่อมาครับเมื่อคานธีอายุได้สิบเจ็ดปีเขาก็ต้องทิ้งภรรยาและครอบครัวเพื่อที่จะไปเรียนกฎหมายที่ประเทศอังกฤษด้วยความหวังของเขาในขณะนั้นก็คือการได้เป็นสุภาพบุรุษอังกฤษที่แต่งตัวอย่างผู้ดีอังกฤษท่านได้เรียนเต้นรำและดนตรีโดยที่เขาเองไม่ได้คาดคิดมาก่อนเลยครับว่าชีวิตของเขาจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรนับจากวินาทีที่เขาได้มุ่งหน้าสู่ดินแดนใหม่เมื่อคานธีได้เรียนจบนะครับท่านก็ได้ไปประกอบอาชีพเป็นทนายความในประเทศอินเดียแต่การว่าความของคานธีครั้งแรกก็ได้สร้างความอับอายให้แก่เขาเป็นอย่างมากเขารู้สึกประหม่ารู้สึกตื่นเต้นจนกระทั่งว่าไม่สามารถที่จะเปิดปากพูดสิ่งใดได้เลยและเพื่อหนีความอับอายในครั้งนี้ทำให้คานธีได้ตัดสินใจหนีไปอยู่ที่แอฟริกาใต้ที่นี่ทำให้คานธีเริ่มมองเห็นความต้องการและตัวตนของตัวเองคานธีได้ใช้ชีวิตอยู่ในแอฟริกาใต้ได้ไม่นานครับเขาก็ได้พบสิ่งที่สะเทือนใจอย่างมากในขณะนั้นก็คือการกีดกันแบ่งชั้นวรรณะที่อาจจะดูเหมือนเลวร้ายพอๆกับในบ้านเกิดของเขาโดยที่เขาไม่รู้มาก่อนว่ามีการเลือกปฏิบัติต่อชาวอินเดียแบบนี้อยู่ด้วยในแอฟริกาใต้เหตุการณ์ที่ทำให้คานธีรู้สึกเช่นนี้อย่างมากเลยก็คือมีอยู่วันหนึ่งครับเมื่อเขาได้ซื้อตั๋วรถไฟชั้นหนึ่งแต่กลับถูกเหยียดหยามจากผู้โดยสารผิวขาวโดยที่ผู้โดยสารผิวขาวได้ต่อว่าพนักงานแล้วก็บอกให้เขาย้ายไปนั่งในที่นั่งชั้นสามแต่คานธีไม่ยอมครับเมื่อถึงสถานีแรกที่รถไฟจอดเขาก็โดนผู้คุมจับเขาโยนลงจากรถไฟอย่างไร้ความปราณีเหตุการณ์เช่นนี้มันไม่เกิดในบ้านเราใช่ไหมครับก็นับว่าเป็นความโชคดีเป็นอย่างมากเลยฮะท่านผู้ฟังครับจากจุดนี้เองครับที่เขาถือว่าเป็นประสบการณ์ที่สร้างสรรค์มากที่สุดในชีวิตก็เพราะว่าทำให้เขานั่งคิดถึงเรื่องนี้ทั้งคืนเรื่องของการเลือกปฏิบัติอย่างไม่ถูกต้องเท่าเทียมกันเวลาผ่านไปหนึ่งสัปดาห์ครับคานธีจึงได้นำความคิดนั้นไปแสดงออกในการประชุมผู้อพยพชาวอินเดียพื้นเมือง ซึ่งขณะนั้นคานธีมีอายุเพียง ยี่สิบสี่ ปี เขาได้แสดงแนวคิดที่จะเรียกร้องสิทธิความเท่าเทียมให้กับคนอินเดียและคนผิวดำ ซึ่งถูกกดขี่โดยคนผิวขาวที่ถูกจำกัดสิทธิ์ในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสิทธิในการออกเสียงการเป็นเจ้าของสินทรัพย์ หรือแม้แต่เดินบนถนนในยามค่ำคืนก็ไม่สามารถที่จะออกมาเดินได้ เพราะคนขาวเกรงว่ากลุ่มคนดำเหล่านี้จะมาทำร้ายเนื่องจากคานธีเขาเรียนจบกฎหมายมาใช่ไหมครับ ด้วยอุดมการณ์แบบนักกฎหมายที่เขาเชื่อว่าเมื่อกฎหมายเปลี่ยนพฤติกรรมของมนุษย์ก็จะเปลี่ยนแปลงตาม คานธียังคงทุ่มเททำงานในศาลระดับล่างเพื่อที่จะเตรียมทำอะไรบางอย่างเรื่อยมาครับ จนเมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหก คานธีก็ได้เข้าร่วมกับกองทัพทหารอังกฤษเพื่อที่จะปราบปรามการลุกฮือของพวกซูลูในสงครามโบเออร์และที่นี่เองครับที่ทำให้คานธีได้เห็นความรุนแรงอย่างไร้มนุษยธรรมว่าพวกซูลูถูกกดขี่และเอาเปรียบจากคนอังกฤษทำให้เขาเริ่มคิดถึงภรรยาซึ่งเป็นคนที่ใกล้ตัวมากที่สุดที่เขาเคยกดขี่แล้วก็เอาเปรียบจนทำให้เขาเกิดความสำนึกผิดแล้วก็คิดว่าข้าพเจ้ารู้สึกผิดต่อชีวิตสมรสของตัวเองต่อความสัมพันธ์ของคาสตบาและในปีเดียวกันนี้เองนะครับที่กฎหมายใหม่ในแอฟริกาใต้ได้กำหนดให้ชาวอินเดียทุกคนจะต้องเข้ารับการจดทะเบียนและพิมพ์ลายนิ้วมือรวมถึงการให้หญิงชาวอินเดียจะต้องเปลื้องผ้าต่อหน้าตำรวจผิวขาวเพื่อกรอกตำหนิรูปพรรณลงไปด้วยจุดชนวนแห่งการสร้างความไม่พอใจก็เริ่มต้นจากตรงนี้แหละครับกฎหมายนี้นะครับสร้างความไม่พอใจให้แก่คานธีแล้วก็ชาวอินเดียเป็นอย่างมากจนเกิดการชุมนุมของชาวอินเดีย สามพัน คนในกรุงโจฮันเนสเบิร์กคานธีได้ขึ้นไปพูดครับว่าเราจะสวดมนต์ขอต่อพระผู้เป็นเจ้าว่าเราจะเข้าคุกและจะอยู่ในคุกจนกว่ากฎหมายนี้จะถูกเพิกถอนเพราะคำพูดนี้ครับทำให้เกิดการจุดประกายในการต่อต้านครั้งยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์ผู้ประท้วงต่างอดทนต่อการทุบตีของตำรวจและยอมรับความเจ็บปวดอย่างกล้าหาญนี่แหละครับคุณผู้ฟังที่เรียกว่าหลักอหิงสาได้อุบัติขึ้นตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาเพราะคานธีคิดได้ว่าการต่อสู้ด้วยสันติวิธีนั้นเป็นสิ่งเดียวที่ทั้งสองฝ่ายจะได้ไม่ต้องเสียเลือดเนื้อในที่สุดเขาก็พิสูจน์ว่ามันได้ผลฮะเมื่อทหารอังกฤษต้องยอมยกเลิกกฎนั้นต่อมาครับในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า ในขณะที่คานธีอายุ สี่สิบหก ปีเขาได้เดินทางกลับมายังประเทศอินเดียแผ่นดินแม่ที่ถูกปกครองโดยอังกฤษซึ่งเรียกว่าถูกปกครองโดยคนผิวขาวใช่ไหมครับซึ่งเป็นเจ้าแห่งลัทธิจักรวรรดินิยมมากว่า ยี่สิบ ปีแล้วก็ถูกกอบโกยเอาทรัพยากรต่างๆไปเป็นจำนวนมากเลยครับเขาเห็นว่าเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องเลยที่คนอินเดียกว่า สามร้อย ล้านคนจะต้องก้มหัวให้กับคนอังกฤษแค่เพียง หนึ่งแสน คน คานธีจึงได้ปลุกระดมคนอินเดียให้ร่วมกันประท้วง โดยการประท้วงครั้งแรกนั้นนะครับ เกิดขึ้นโดยคนอินเดีย สองพัน คนในเมืองโอริสา ปรากฏว่านายพลเรจินอลไดเออร์นะฮะได้ออกคำสั่งห้ามชุมนุมไว้ก่อนหน้านั้นอยู่แล้ว นายพลจึงได้บัญชาการให้ทหาร ห้าสิบ นายเข้าปราบปรามผู้ชุมนุม เป็นที่ทราบกันดีใช่ไหมครับว่าวิธีที่ทหารจะใช้ในการปราบปรามผู้ชุมนุมนั้นก็คือการระดมยิงด้วยปืนไรเฟิลเข้าใส่ผู้ชุมนุม วิธีนี้เรียกว่าเป็นวิธีการเสียเลือดเสียเนื้อใช่ไหมครับ ซึ่งมันตรงข้ามกับวิธีอหิงสาของคานธี แน่นอนครับจากคำสั่งบัญชาการของนายพลก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตถึง สามร้อยเจ็ดสิบเก้า คน แล้วก็บาดเจ็บกว่า หนึ่งพัน คนการสลายการชุมนุมโดยวิธีรุนแรงของทหารในครั้งนี้ ถ้าหากทหารอังกฤษมีกระสุนมากกว่านี้แล้วแล้วก็ชาวอินเดียมือเปล่าๆนี่แหละครับ จะต้องล้มตายไปอีกสักเท่าไหร่ เมื่อเกิดการสูญเสียทั้งชีวิตแล้วก็มีการบาดเจ็บมากมายขนาดนี้ แน่นอนครับย่อมเกิดความตึงเครียดที่อาจจะก่อให้เกิดการล้างแค้นเกิดขึ้น แต่คุณผู้ฟังครับ คานธีได้ลุกขึ้นมาพูดว่าเราจะไม่ตอบโต้อังกฤษที่กระทำเช่นนั้น เขาไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นเพื่อนที่เราต่างต้องการปลดปล่อยเหมือนกันคำพูดนี้ครับช่วยแปลเปลี่ยนความเครียดแค้นชิงชังให้กลายมาเป็นความสามัคคีของชาวอินเดียทุกคน คานธีหันมาใส่เสื้อผ้าธรรมดาพร้อมกับพูดว่าเสื้อผ้าของชาวต่างชาติที่ชาวอินเดียสวมใส่อยู่นั้น แสดงความเป็นทาสต่อวัฒนธรรมของชาวตะวันตก และเราก็จะไม่สามารถปลดปล่อยความเป็นทาสไปได้ ทำให้คนอินเดียเผาเสื้อผ้าเหล่านั้นทิ้ง ตำนานแห่งการต่อสู้ด้วยหลักอหิงสาของคานธีมีอีกมากมายหลายเรื่องเลยครับที่กล่าวขานกันอย่างไม่จบสิ้น แต่ก็มีเรื่องที่สำคัญมากก็คือ การต่อสู้เพื่อสิทธิของชาวอินเดียเรื่องของเกลือ ซึ่งในเวลานั้นเกลือจะเป็นของที่มีค่ามากๆเลยครับ เหตุเพราะชาวอังกฤษได้กดขี่ชาวอินเดียไม่ให้ทำเกลือ ห้ามขายเกลือ โดยถือว่าเป็นสิ่งผิดกฎหมาย แต่กลับสงวนไว้เพื่อชาวอังกฤษซะเองคานธีจึงวางแผนต่อต้านโดยการเดินเท้าเปล่าเป็นระยะทางกว่า สองร้อย ไมล์ไปยังทะเลอาหรับพร้อมด้วยสาวกกว่า แปดสิบ คนเพื่อไปทำเกลือที่นั่น และเหตุการณ์สำคัญในวันที่ สิบสอง มีนาคม คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ก็เป็นอีกบทหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ที่เริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง การเดินทางครั้งนี้ครับได้รับความสนใจจากนักข่าวต่างประเทศที่เข้าไปทำข่าวเป็นจำนวนมากซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกของการเข้ามาทำข่าวในดินแดนอนุทวีปแห่งนี้ ทำให้โลกเนี่ยแหละครับได้รู้ถึงการกระทำของคานธีและสาวกจนทำให้มีคนเข้าร่วมเดินขบวนกับคานธีเป็นจำนวนมาก ซึ่งเป็นจุดในการเปิดความจริงให้โลกทั้งโลกได้รับรู้ คนที่ไม่สามารถไปร่วมขบวนได้ก็คอยเอาใจช่วย เขาใช้เวลาเดินทางอยู่ ยี่ สิบสี่ วัน จนในที่สุดเมื่อวันที่ หก เมษายน เขาก็ได้เดินไปถึงชายฝั่งทะเลอาหรับ พร้อมด้วยชาวอินเดียที่เข้าสมทบระหว่างทาง เป็นจำนวนหลายแสนคน คานธีได้ก้มลงหยิบเกลือขึ้นมาครับ แล้วก็พูดว่าด้วยเกลือหยิบมือนี้ข้าพเจ้าขอต่อต้านการบังคับของจักรวรรดิอังกฤษ ขอเราจงร่วมกันต่อสู้เพื่อสิทธิของเราเถิดก็ถือได้ว่าเป็นการจุดประกายไฟแห่งการตอบสนองให้คนอินเดียมีสิทธิในการขายเกลือ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่าผลลัพธ์ออกมาเป็นเช่นไร คงตื่นเต้นที่อยากจะฟังต่อแล้วใช่ไหมครับ ผลไม่ได้เป็นไปตามที่คิดนะครับ คานธีและก็คนอินเดียหลายพันคนถูกจับ แล้วก็ถูกทำร้ายร่างกาย แต่ด้วยแรงกดดันจากนานาประเทศครับ ทำให้ลอร์ดเออร์วินผู้สำเร็จราชการอังกฤษ ปล่อยตัวคานธีและเปิดการเจรจาเพื่อต่อรอง คานธีได้มาตามคำเชิญครับ พร้อมกับขอน้ำอุ่นหนึ่งแก้ว แล้วก็หยิบของขึ้นมาสิ่งหนึ่ง พร้อมกับบอกว่า ท่านที่เคารพ อย่าบอกใครนะว่านี่คือเกลือที่ข้าพเจ้าทำอย่างผิดกฎหมาย พร้อมกับเทเกลือลงน้ำและก็ยกดื่ม จากเหตุการณ์นี้ครับทำให้กษัตริย์อังกฤษเรียกตัวเขาเข้าพบทำให้เขามีโอกาสได้แสดงทัศนะว่า ข้าพเจ้ากำลังขอร้องต่อบิดาแห่งชาติของเรา ให้ท่านมีเมตตา มีความรัก เห็นความจริงและงดใช้ความรุนแรง ขอจงประทานพรแก่พวกเรา เสรีภาพอันสมบูรณ์เท่านั้นคือสิ่งที่เราต้องการ เจตนาและอุดมการณ์ของคานธีชัดเจนเป็นอย่างมากเลยครับ ท่านเป็นนักต่อสู้แห่งอสิงหาโดยเนื้อแท้ทีเดียวต่อมาครับ ในเดือนสิงหาคม ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง คานธีในวัย เจ็ดสิบสาม ปี ก็ประกาศอิสรภาพแก่ประเทศอินเดีย นี่คือคำสวดเป็นคำสั้นๆที่ข้าพเจ้าจะมอบแก่ท่าน อยู่หรือตายเราก็จะปลดปล่อยอินเดีย หรือมิฉะนั้นก็จะยอมตายและในคืนวันที่คานธีประกาศอิสรภาพนั่นเองครับ เขาและสมาชิกสภาคองเกรสทั้งหมดก็ถูกจับกุมครับ แต่โลกทั้งโลกก็ให้ความสนใจต่อการกระทำของเขาในครั้งนั้นเป็นอย่างมาก จนกระทั่งว่าวันที่ สิบสี่ สิงหาคม ปีคริสตศักราช หนึ่งเก้าสี่เจ็ด นะฮะ อินเดียก็ฉลองอิสรภาพของตน เนื่องจากเป็นช่วงที่เกิดสงครามโลกครั้งที่สองพอดี ทำให้อำนาจของอังกฤษลดน้อยลงจนในที่สุดครับอังกฤษก็ต้องยอมรับครับว่าตนไม่สามารถที่จะปกครองอินเดียได้อีกต่อไป แต่คุณผู้ฟังครับเรื่องราวมันก็กลับมาเป็นเช่นนี้ซะอีกครับ ก่อนที่อังกฤษจะจากแผ่นดินอินเดียไปเนี่ยครับ ก็มีเรื่องแสบก็คือว่าลอร์ดเมาท์แบสเทิลก็ได้วางยาพิษไว้ให้ประเทศอินเดียที่เพิ่งได้เป็นเอกราชและตัวคานธีซึ่งนั่นก็คือการแบ่งแยกอินเดียออกเป็นสองประเทศตามยุทธศาสตร์แบ่งแยกและปกครองของประเทศจักรวรรดินิยมว่าด้วยการประกาศก่อตั้งรัฐปากีสถาน ซึ่งแยกดินแดนออกจากประเทศอินเดีย อนาคตของประเทศเอกราชใหม่นี่แหละครับ ปรากฏความขัดแย้งให้เห็นในทันที ชาวฮินดูและมุสลิมซึ่งเป็นคู่อริกันมายาวนาน หันมาเกลียดชังแล้วก็ทำร้ายกันอย่างเปิดเผย ชาวมุสลิมส่วนน้อยยืนยันจะแยกตัวออกเป็นประเทศปากีสถานตามยุทธศาสตร์ปกครองประเทศอาณานิคมของอังกฤษคานธีพยายามอย่างสุดสติปัญญาเพื่อที่จะหลอมรวมชาวอินเดียทุกศาสนาเอาไว้ในผืนแผ่นดินเดียวกัน แต่การเข่นฆ่ากันระหว่างชาวฮินดูกับมุสลิมก็ขยายออกไปทุกทีจนมีผู้เสียชีวิตทั้งสองฝ่ายไม่ต่ำกว่าครึ่งล้านคนเลยทีเดียวครับในที่สุดคานธีก็ต้องจำยอมด้วยความเจ็บปวดและขมขื่นใจเขาได้อุทิศตัวมาช่วยชีวิตเพื่ออิสรภาพของประเทศและรวมประชาชนให้เป็นหนึ่งเดียวแต่สุดท้ายกลับต้องเห็นแผ่นดินแม่ต้องถูกแบ่งเป็นสองส่วนจึงเป็นเรื่องที่ทำร้ายจิตใจเขามากๆเลยครับพร้อมกันนั้นมันก็ทำร้ายจิตใจของชาวฮินดูที่เห็นประเทศของตนจะต้องถูกแบ่งออกไปบางส่วนนะครับก็โทษคานธีที่ไม่สามารถรักษาแผ่นดินทั้งหมดของอินเดียไว้ได้และพวกเขาก็โกรธคานธีและเห็นคานธีเป็นศัตรูในทันทีชาวมุสลิมบางส่วนก็เกลียดชังคานธีที่ไม่ยอมให้ชาวมุสลิมแยกออกไปเป็นประเทศใหม่พวกเขาก็เห็นคานธีเป็นศัตรูเช่นกันเรื่องราวการต่อสู้แบบอหิงสาของคานธีนั้นไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะครับผมเชื่อว่าหากเป็นคนที่มีจิตใจไม่อดทนในอุดมการณ์อย่างแท้จริงแล้วแล้วก็ไม่สามารถที่จะยืนหยัดอยู่จนถึงวัยอายุเจ็ดสิบกว่าของคานธีได้คานธีได้กลายเป็นบุคคลที่มีทั้งคนรักและก็คนชังแล้วก็แสดงความก้าวร้าวต่อเขาอย่างชิงชังตอนที่คานธีอดอาหารประท้วงในช่วงท้ายของชีวิตเนี่ยนะครับก็มีผู้ชุมนุมร้องบอกคานธีว่าคานธีจงลงนรกปล่อยให้คานธีได้ตายไปให้เขาตายไปลงนรกซะต่อมาครับในวันที่ สามสิบ มกราคม ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด คานธีในวัย เจ็ดสิบเก้า ปีได้เดินเข้าไปในที่ประชุมสวดมนต์ประจำวันที่สวนบริหารกรุงนิวเดลีท่ามกลางฝูงชนมากมายครับชายวัย สามสิบหก ปีก้าวออกมาก้มลงคารวะคานธีแล้วก็พูดว่าท่านมาสายสำหรับการสวดคานธีก็พูดว่าใช่ฉันมาสายไปฉันมาสายจริงๆแล้วกอตซี่ก็ได้ชักปืนเล็กๆครับออกมาจากเสื้อเชิ้ตแล้วก็ยิงใส่คานธีสามนัดกระสุนเจาะทะลุท้องและอีกนัดหนึ่งที่หน้าอกเขาไม่ได้แสดงถึงความประหลาดใจหรือความเจ็บปวดใดๆในขณะที่สุดท้ายก่อนที่จะสิ้นลมคานธีได้พนมมือในลักษณะของการสวดมนต์และพึมพำคำว่ารามรามในที่นี้ก็คือพระผู้เป็นเจ้าในภาษาอินเดียส่วนชายที่ยิงคานธีนะครับมีชื่อว่านาฮูลานกอสซี่เหตุการณ์ครั้งนั้นนะครับนับเป็นจุดจบที่แสนจะโหดร้ายต่อผู้ที่ได้รับการขนานนามว่ามหาบุรุษผู้เรียกร้องสันติภาพอันยิ่งใหญ่ด้วยหลักอหิงสา ได้ฟังเรื่องราวของคานธีแล้วเป็นอย่างไรกันบ้างครับเราได้เรียนรู้อะไรจากเรื่องราวนี้บ้างมหาตมะ คานธีบุคคลที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับนักต่อสู้รุ่นแล้วรุ่นเล่าไม่ว่าจะเป็นหญิงเหล็กองซานซูจีผู้ที่ต่อสู้ด้วยหลักอหิงสาเช่นเดียวกัน รวมไปถึงมาร์ตินลูเทอร์คิงและนักต่อสู้เพื่อความเป็นธรรมด้วยสันติวิธีทั่วโลกแสดงให้เห็นว่าการกระทำโดยไม่กระทำของมหาตมะ คานธีนั้นก่อให้เกิดผลยิ่งใหญ่เพียงใดและคำว่ามหาตมะหรือมหาตมะก็แปลว่าผู้ที่มีจิตใจสูงส่งสมแล้วครับที่ได้ชื่อว่ามหาตมะ คานธีคิดว่าคุณผู้ฟังคงจะได้ข้อคิดหลายอย่างจากเรื่องราวของคานธีนี้นะครับหากชื่นชอบเรื่องราวแบบนี้นะครับกดติดตามเป็นกำลังใจนะครับกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็กดแชร์ไปให้คนที่คุณผู้ฟังอยากจะให้เขาได้ฟังเรื่องราวแบบนี้เช่นกันขอบคุณที่ติดตามฟังกันมาตลอดนะครับพบกันใหม่ในตอนต่อไปนะครับกับ Healing Mind Podcast